ขอบคุณครับ
หยุดเวลาไว้นะครับของวงการบันเทิงนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ทีด้วยนะครับที่มาร้องเพลง
ครับผม
ครับ
อีกสักทีนึงได้ไหมโปรโมทนิดนึง
ได้ เลยได้เลย
นะครับใครยังไม่ฟังเพลงนี้นะสามารถโหวตได้ตามคลื่นวิทยุต่างๆนะครับตอนนี้เนี่ยโอ้โหรู้สึกว่าบอกได้ใช่ไหมว่าซีรีส์นี้เปิดทุกวันเลย
วันละประมาณ
นะครับเปิดวันละหลายรอบด้วย
หลายรอบเลยครับผมก็ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับด้วยทุกคนเลยนะครับที่คอยโทรศัพท์ขอเพลงพวกเรานะครับเพราะว่าพวกเราตั้งใจทำจริงๆนะฮะแล้วก็อีกก็ไปแล้วด้วย
ใช่ครับ ฮะ แต่เมื่อไหร่ที่เราร้องเพลงนี้นะเชื่อว่าภาพที่เรากำลังเล่นดนตรีกัน4คนเนี่ยตลอดปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันย้อนเข้าไปในสมองตลอด
ถูกต้องครับ
ครับผมแล้วเราก็จะเก็บภาพมันไว้ตลอดไปนะรออีกกลับมานะครับหวังว่าทุกคนฟังเพลงนี้แล้วจะนึกถึงภาพเรา4คนด้วยนะครับ
ใช่ เมื่อวานผมได้ข่าวมานะครับว่าอิชชี่เนี่ยเขาไปทานอาหารที่ร้านแอดดี้ ร้านแอดดี้เป็นร้านของคุณลุงผมเองครับ
จริงเหรอครับ
ตอนนี้ใช่ตอนนี้ผมก็ฝากน้องสาวผมให้เขาดูแลอิชชี่บอกว่ามดอย่าให้ไต่
ไรอย่าให้
ไรอย่าให้ตอมถูกต้องเลย
ให้ใครดูแลใครนะให้น้องสาวดูแลอิชชี่
น้องสาว
หรือให้อิชชี่ดูแลน้องสาว
อย่า
อ้าวทำไมอ่ะพี่อินเขาจบเมืองนอกนะ
ไม่เอา
เอาไม่เอาเหรอ
ไม่เอา
น้องสาวมีแฟนหรือยัง
น้องสาวยังไม่มีแฟน
แล้วอยากมีไหม อยากมีไหม
รอมันไว้ผมยาวก่อนได้ไหม นะฮะ
โอ้นี่ห่วงน้องสาวเนี่ย
ผมน้องสาวครับ
โอ้ดีดีดี
แต่ก็ดีก็ยังได้ทราบข่าวกันอยู่นะครับก็ตอนนี้ชีก็สบายดีครับอาจจะ
ครับผม
ประมาณว่าเป็นลิซิดูนิดหน่อย
เกี่ยวไหมเนี่ย
ไม่มี
นะอีก2 วันมันเกิดเขาแล้ว
ครับ
วันที่27 กันยายนนะครับ
ก็ขอให้อิดเนี่ยสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ ทำสิ่งที่ อยากจะทำให้สำเร็จก็คือการเรียนนะครับอีกหนึ่งปีกลับมาก็
ครับ
พวกเราก็ยังเหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิมนะ
ก็ยังเล่นกันอยู่เหมือนเดิมเนี่ยแบบเนี้ย
แค่เปลี่ยนมือเบสใหม่เท่านั้นเอง
ก็ยังเคาะกันอยู่เหมือนเดิม
เพราะว่ามีเดือนหน้าครับมีคอนเสิร์ตของเราด้วยเราจะไปโปรโมทตามที่ต่างๆ
ครับ วันที่15
ครับ16นี่ตีเลย
15เตรียมตัว16อ่ะวัน
เอาเล่นจริง
15นี่คือพักวอร์มร่างกายพร้อมก่อนเพราะว่า16นี่วงการบันเทิงจะไปเล่น
ครับผม
มีทั้งโอ้25 hour มี น้อง แป้งมัน
แป้งมันอะไรเนี่ยแป้งมันไหน
แป้งโก
แป้งโก
ไม่รู้จักเราโห วยจะตายผมจะไปถ่ายรูปกับเขาซะหน่อย
แฟนรู้จัก
นะครับก็ไป
แล้วก็พวกเราด้วยนะครับ
ให้กำลังใจพวกเราได้นะครับ
ใช่ครับผมตอนนี้ทีก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับนะครับพี่ๆแฟนคลับทุกคนนะครับ
ครับ
พี่ผู้จัดงานนะครับรวมถึงเพื่อนๆพี่ๆนักดนตรีด้วยนะครับที่ให้เกียรติทีมาเป็นพิธีกรในวันนี้นะครับ
แล้วก็
ก่อนที่จะทิ้งท้ายให้พี่อ๊อฟ
ใช่
โซโล่เมเล่ต่อไปนะครับ
<laughs>
เพราะเป็นช่วงสุดท้ายแล้ว
ได้เลย
รับรองว่าช่วงนี้มันแน่นอน
มันแน่นอน
ถ้าเกิดใครยังไม่เต้นน่ะช่วงนี้เต้นได้เลย นะครับพี่อ๊อฟไหนปลุกระดมดิ
ผมว่านะตอนนี้ถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับเราจะต้องมาสนุกกันแล้วนะครับ
ครับ ใช่ครับผม เต้นได้โยกได้นะฮะไม่ต้องอายนะครับอ้าวพร้อมหรือยังอ้าว
ใครไม่เต้นขอให้เตะปี๊บไม่ดังนะครับ
ขอฟังเสียงชัดๆหนึ่งทีพร้อมหรือยัง อ้าวพี่อ๊อฟก็พร้อมแล้วใช่ไหมครับ
พร้อมไหมครับ
โอเคงั้นไปฟังเมเล่เลย
ขอบคุณ